ครับเพื่อนๆหนองทอน channel ครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ มาดูนะครับเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เอามาติดตั้งใส่กับลำโพงบ้านนะครับ นี่นะครับเป็นลำโพงบ้านที่ power มันเสียแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ power ตัวนี้ก็เสียแล้วตัวนี้ก็มันพังนะครับ เนื่องจากใช้งานมานานนะครับ แต่ว่าลำโพงมันยังพอฟังได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะฮะ คือ แรกพอมันพังปุ๊บผมก็ซื้อพวก power นะครับ มาใส่เป็น power ตัวเล็กเนาะ ของเนี่ยนะครับเป็น power ตัวเล็ก มาขับนะครับ มันก็ขับได้เลยครับ ฟังได้เนาะ แต่ว่า ก็อยากจะอัพขึ้นมาเนาะเพื่อจะได้รองรับเผื่ออยากจะซื้อดอกซื้ออะไรมาใส่ให้มันใหญ่ขึ้น นะครับ จะได้ฟังได้ดังขึ้นง่ายๆเนาะ แล้วก็ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อดอกนะครับ แล้วจริงๆผมก็ทำนะครับทำไอ้ เครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะครับทำอยู่ที่บ้านไว้ชุดหนึ่งนะครับ ไว้ฟัง ไว้กินเลี้ยงตัวนั้นก็จะชุดใหญ่หน่อยนะครับ เป็น sub 12 นะครับ220 นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็น เรียกว่าเป็น power รถยนต์ครับ D4 Channel 1 ตัวนะครับ เป็น 400คูณ4นะครับ แล้วก็มี switching 30 แอมป์เดิมนะครับ จาก Lazada เนาะตัวนี้ก็ 200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ซื้อวัดโวลต์มาติดตั้งนะครับ ส่วน สายสัญญาณนะครับ ใช้เป็น สายสัญญาณ ปกตินะครับ แล้วก็มาเพิ่มสาย Y ครับ2เส้นนะครับ เพื่อจะได้เข้า2 Channel front rear นะครับ ชุด front นี้ผมแยกไว้ขับเสียงกลางนะครับ กลางแหลมแล้วก็ชุด rear นี่ไว้ขับ sub นะครับ โดยเราจะปรับความถี่ตรงนี้นะครับ โฟกัสไหมเนี่ย เราจะปรับความถี่ตรงนี้นะครับ ก็คือให้มาตรงที่ตรง LPF นะครับ ก็คือจะเป็นของชุด rear นะครับ จะเป็นความถี่ต่ำนะครับ แล้วเราก็จูนนะครับ อันนี้เป็น gain นะครับ การขยายแล้วก็เราจะเร่ง เบาเร่งอะไร ส่วนตรงนี้ก็ จะเป็น เรียกว่าความถี่นะครับ ที่เราจะจัดสรรให้มันนะครับ ว่าจะเอา ความถี่ชอบความถี่เท่าไหร่นะครับ ชอบแบบลึกแบบ กระแทกแบบอะไรก็เราก็ปรับเอานะครับ ตามชอบนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุด front นะครับ ก็คือเราจะใช้ขับกลางแหลมนะครับ เนาะส่วน sub มันก็ไม่ได้ sub จ๋านะครับ มันเป็นsub ลำโพงเก่านะครับ เป็น mid low นะครับ คือเป็นเสียงกลางด้วย แล้วก็เป็นเสียงเบสด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะทำการป้อนความถี่เนาะเป็นความถี่ต่ำให้มันนะครับ ให้มันขับออกเบสอย่างเดียวนะครับ โดยเราไม่มี pre นะครับ ปกติก็ใช้ pre ก็จะ แรงขึ้นนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่อยากจะซื้อ pre เรามีแค่ switching แล้วก็ power แล้วก็สายสัญญาณแบบนี้นะครับ เราก็ทำได้ฮะต่อได้นะครับ ถ้ามีลำโพงเก่าอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม แล้วเราก็จะ เปิดเพลงนะครับ ลองดูนะว่ามันจะ ดังไหมนะครับ มันก็ดังพอฟังนะครับ พอฟังได้ตามศักยภาพของเจ้าดอกลำโพงนะครับ ส่วน power เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีกำลังสูงอยู่แล้วแหละ ถ้าได้ดอกดีๆ ยัดให้มันหน่อยนะครับ กลางดีๆ แหลมดีๆ ตัวแรงๆหน่อย 8 นิ้วมันก็ขับได้นะครับ ก็คือโอ้ลั่นเลยครับ ลั่นแบบว่าข้ามดังดังไกลอะครับ ดังดังเลย ตัวนี้ดังเลย ถ้ามี pre นะ อุปกรณ์อะไรมันครบนะครับ ดอกดีๆ สักหน่อยรับรองว่าโอ้ ได้นะฮะได้เราแห่เล็กๆได้เลยนะกินเลี้ยงสังสรรค์ก็โอ้โห ดังกระหึ่มนะครับ ก็เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปที่เขาติดนะครับมันเป็น power รถยนต์แต่นี่มันเป็นดอกบ้านๆนะครับ ถ้าอัดเยอะๆนี่โอ้โห เรียบร้อยอะเกมครับ พอดีว่าผมลองอัดแล้วครับเหมือนดอกฝั่งนี้นะตัว sub เนี่ยจะไปแล้วนะผมรู้สึกว่ามันทนกำลังวัตต์ไม่ไหวนะเมื่อกี้มันควันขึ้นแล้วนะอัดแล้วดอกมันเต้นแบบโอ้โห เหมือนจะกระเด็นออกมานะครับ แล้วทำให้มันมีกลิ่นไหม้ออกมาด้วยตาม port เนี่ย ก็เรียกว่ากำลังวัตต์ตัวนี้จะขนาดยังไม่ผ่านปีนะครับกำลังวัตต์มันค่อนข้างจะเยอะเนาะแล้วดอกพวกนี้มันรับ กำลังวัตต์ได้ไม่เยอะนะครับ เป็นเครื่องเสียง ที่เราฟังในบ้านอะเพราะๆนะครับ แต่ว่าดันเอา power ตัวใหญ่มาขับ แต่ในกรณีที่มีอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆอยากฟังเพราะๆก็โอเค ไม่ต้องไปอัด ไม่ต้องไปเค้น ไม่ต้องไปจูนอะไร ไม่ต้องไปเร่งอะไรให้มันเยอะเกินที่ดอกมันจะรับไหวผมว่ามันก็ โอเคนะครับ ผมว่ามันพอฟังได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะ ลองเสียงให้เพื่อนๆฟังนะครับ ชุดนี้คือเอามาไว้ให้น้องๆเขาฟังนะครับ เวลาทำงานเนาะ แล้วก็เปิดแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ ก็จะได้ความบันเทิงนะ เรียกว่า จะสร้างความบันเทิงเลยทีเดียวนะครับ จริงก็มีนะครับ จริงก็เริ่มตั้งแต่ไอตัวนั้นอ่ะเป็น sub เพื่อนๆคงเคยใช้เนาะติดกับบ้านอ่ะตัวนั้น sub ลำโพงคอมครับ แล้วก็จะมาเป็น นี่แหละ ก็ใช้ไปเรื่อยๆหลายปีครับ มันก็พังไปทีละตัว แล้วก็ลำโพงมันก็ยังใช้ได้อยู่ก็แค่หา power amp มาใส่แค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่า ฟังได้นะครับ ฟังได้จน ได้เลยครับ ดังๆเลยนะครับ ก็ได้ยินกันทั้งไซต์งาน <laughs> เอางี้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะครับ แต่ว่าจะเปิดเป็นเพลง แห่นะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้จูนเกณฑ์จนสุดนะครับ ผมจะเปิดแค่พอ ฟังได้ก็พอนะครับ เดี๋ยวจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละที่ถ่ายอยู่เนี่ย แล้วก็เปิดเพลงไปด้วยแต่ผมขอเป็นอนุญาตเป็น ลายพิณนะครับ เปิดลายพิณแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปทุกวันนี้มันลำบากเรื่องลิขสิทธิ์เนาะนะครับ พอดีมันติดสายสัญญาณครับ ผมใช้เครื่องที่ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ เปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงไปด้วยนะ อันนี้ผมก็เปิดพอประมาณนะครับ พอให้ลำโพงมันรับไหวนะฮะเพราะมันเป็นลำโพงเก่านะครับ เปิดเค้นไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะเพราะดอกข้างล่างที่ผมใช้ทำ sub อะควันขึ้นแล้ว ก็เลยต้องเบาๆหน่อยนะ เอาละเพื่อนๆถ้าสนใจเพื่อนๆก็ลองทำเล่นได้นะครับ ผมก็ว่า คุ้มอยู่ฮะ ถ้าได้ดอกดีๆเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยฮะ เอาละครับ อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้แนะนำไอการเผื่อเพื่อนๆจะไปทำการต่อ switching เข้าระบบ power amp นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่รู้แล้วก็ อาจจะไปทำกันได้นะครับผม แต่ว่า พอทำของผมมันก็ ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ คือต่อแล้วก็ขันๆนะครับ ไม่ให้สายมันแตะกันก็พอนะครับ บวกลบ มันก็ไม่ช็อตไม่ก็โอเคนะครับ แค่นี้ผมว่ามันใช้ได้อยู่นะ ก็ฟังก็โอ้โห แค่ฟังทำงานนี่ก็เพียงพอนะครับ หรือว่าจะฟังเล่นในบ้านในอะไรเรามีดอกอยู่แล้วก็โอเคนะครับ แต่ว่าจะ ไปเค้นมันมากนะ มันเกินศักยภาพของที่ดอกมันจะรับกำลังวัตต์ของเจ้า power ไหวนะครับ มันก็ ทำงานให้เราไม่ได้นะครับ มันก็คงจะ พังก่อนนะเราไหม้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเราเลือกดอกดีๆหน่อยนะครับ ที่มีสามารถทนกำลังวัตต์ได้สูงๆนะครับ มันก็จะได้พลังเสียงที่ดีนะครับ ไม่แตกไม่พร่าไม่เบลอนะครับ เหมาะสมกับเจ้า power นะครับ แต่ที่ผมมาถ่ายก็คือว่าเผื่อจะไปทำเล่นนะครับที่บ้านนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วย กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้หนองทอน channel นะครับ แล้วถ้าผมได้ทำ ถ้าเพื่อนมี ความสนใจในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ที่อยากจะไปฟังเพลงเพราะๆก็ โอเคนะครับ ก็มีอะไรเราก็มาแบ่งปันนะครับ ถ้าผมได้ทำอีกแล้วผมก็จะ แบ่งปันให้เพื่อนๆเนาะมีความรู้อะไรที่พอจะแบ่งปันกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ